เสียงฮือฮากันเลยนะว่าปลาโลมาบุกไทยนะฮะหลายคนงงปกนะฮะปลาโลมาบุกไทยคืออะไรพี่นี่ฮะ Dolphin ฮะ Dolphin ลดราคานะแสนหกกว่านะบ้าไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็รุ่นต่ำสุดนะรุ่น Standard Range นะห้า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันนะมีละมีระยะเวลาจองด้วยนะแล้วก็ Extended Range นะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผมถึงย้ำไงว่าเนี่ยคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับวงการรถบ้านเราในไม่ช้า การ dump ราคาแข่งกัน การสู้กัน ผมไม่รู้หรอกว่าต้นทุนที่แท้จริงเขามีเท่าไหร่ เขาอาจจะขายขาดทุนอยู่ หรือว่ามันจะเป็นต้นทุนพอดีนะครับ แต่เหตุผลที่เขาให้คือเขามาผลิตในไทย พอผลิตในไทยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ แต่ว่าผมเสียใจอย่างหนึ่งนะ เหตุการณ์เนี้ยจริงๆผมคาดการณ์ไปแล้วว่ามันต้องเกิดขึ้นคือลดราคา แต่ว่าผมเสียใจที่มันไม่ได้เพิ่มออปชันนะฮะ จริงๆถ้ามาผลิตในไทยเนี่ยน่าจะเพิ่มออปชันไปด้วย ลดราคาด้วยแล้วก็เพิ่มออปชันด้วยนะฮะ อาจจะไม่ต้องลดเยอะมากแต่ว่าเพิ่มออปชันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดี แต่ปรากฏว่าเท่าที่ฟังเนี่ยน่าจะไม่มีออปชันอะไรเพิ่มเติมก็น่าจะเป็น B บี วาย ดี Dolphin เหมือนเดิมนะฮะ แต่เราเห็นราคาที่แบบลงมามีผลกระทบต่อตลาดรถไทยแบบชัดเจนนะ ผมบอกได้ว่าข่าวเมื่อวานเนี่ยปาโลมาบุก อี วี ไทยเนี่ยมันมีผลกระทบไปที่รถญี่ปุ่นรถ Everything Jingle Bell หลังจากนี้ฐานปรับกันอิบอายเลยนะ ฐานกันใครจะซื้อรถนะฮะ ตอนนี้คิดพิจารณาดีๆ หลังจากนี้คุณจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ Neta V ฮะ Neta วี ทู นะ ราคาอยู่ดีๆที่ ห้าแสน กว่าๆนะฮะ เจอ Dolphin ลงมาเล่นราคานี้นะฮะ ตายเลยนะฮะ Neta วี ทู นี่คือตายอย่างเขียดนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็น Neta วี ทู ลดลงไปมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าสเปคเขาสู้ Dolphin ไม่ได้ ชนกันหมัดต่อหมัดไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Neta วี ทู โดนไปหนึ่งดอกนะฮะ คนที่โดนต่อมาไม่ใช่แค่ Neta วี ทู นะฮะ ฉางอันลูมินนะ ไอ้น้องหน้าง่วงเนี่ย ก็สเปคน้อยไปนะ ราคานี้ถือว่าแพงนะ ผมก็เรียกว่ายังถือว่าแพงนะ ยิ่ง เอ เอ ซี ล้วนชาร์จ ดี ซี ไม่ได้เนี่ย สี่แสน กว่าเนี่ยไม่ได้นะ อูหลิงในจีนเนี่ยยังขายกันแค่ริวว่านหกหมื่นเองนะ ประมาณ สาม สองสามแสนเอง เพราะฉะนั้นมาไทยเนี่ยมันจะดันขึ้นไป ห้าแสนเงี้ยไม่ได้นะ นี่ สี่แสน กว่า ห้าแสน เนี่ยมันเกินไปนะ แล้วมันรุ่น เอ ซี ด้วยรุ่นต่ำมาก ต้อง ต้องลงไปเยอะๆนะ อันนี้ลูมินเองก็มันเลนส์เดียวกับอูหลิงอ่ะนะ อูหลิงของจีลี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงไปอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหลายๆตัวผมยังว่าแพงอยู่นะแต่เราจะได้เห็นการแข่งราคาที่มากขึ้นรวมถึงรถญี่ปุ่นด้วยนะครับ คนที่รับผลกระทบเต็มๆคือยาริส ยาริสสปอร์ตนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตายไปเลยนะ เจอรถไฟฟ้าลงมาเล่นราคานี้นะ ต้องรีบปรับตัวแล้วนะนั้นเพราะฉะนั้นตลาดรถไทยผมบอกได้เลยว่าหลังจากนี้ครึ่งปีหลังมอเตอร์โชว์สนุกสนานแน่นอนนะ คุณจะได้เห็นทั้งรถไฮบริดนะ ญี่ปุ่นจะแห่เข็นมหกรรมนะฮะ ไอ้รถไฮบริดออกมามากขึ้นนะ ฝั่งของนิสสันจะเข็น e-power ออกมานะ Honda เขามีแล้วนะ อี เอช อี วี Toyota ช้าอยู่นะ Toyota นี่ช้ากว่าเพื่อนเลย ยังเห็นไฮบริด Toyota ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Camry ตัวใหม่ถึงยังไม่มาในไทยหน้าตาก็ยังไม่ work นะฮะ แต่ผมรอนิสสันเปิดตัวพวกเซเลน่าอะไรแบบเนี้ยน่าจะดีนะฮะ เออ มันน่ารักดีผมชอบนะ รถตรงรถตู้ มิตซูก็เหมือนกันนะ มิตซูก็หลังจากนี้รายการผลิตในไทยมิตซูจะทำแต่ไฮบริดหมดเลยนะครับ เขาประกาศชัดเจนมาแล้ว คุณอาจจะเห็นไททันไฮบริด และไฮบริดของมิตซูมันประหยัดขึ้นอย่างชัดเจนนะ ก็รอดูแล้วกันว่าคือเขาลงทุนในไทยเยอะลงทุนหมื่นล้านอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมิตซูก็จะเข็นออกมาสู้ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังบันเทิงฮะ บอกได้เลยว่าผู้บริโภคจะได้รับผลประโยชน์ ดูกันต่อไป หมัดแรกดอลฟินต่อยมาแล้วนะครับ บี วาย ดี แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นรุ่นอื่นๆนะฉางอันเองก็ต้องสู้กลับนะฮะแล้วก็ทั้งจีลี่เองต้องสู้กันให้หมดนะ เอ็ม จี ก็ต้องสู้กลับอ่ะดูกันต่อไปแล้วกัน